สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟัง และท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เรามีนิทานสนุกๆนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังเช่นเคยนะคะ เรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับ หญิงชาวนา ผู้ยากจน เธอนั้นเป็นเด็กที่มีความกตัญญูมาก อยากฟังเรื่องราวของเธอกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชม รับฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง ไก่วิเศษ กับชาวนาผู้ยากจน นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อพระแพง พระแพงอาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคน พระแพงเป็นคนที่ขยันมาก ทำงานทุกอย่าง หนักเอาเบาสู้ อะไรที่ทำแล้วได้เงิน เธอเอาหมด ขอแค่เป็นอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนใคร นอกจากทำงาน เก็บออมเงินไว้ใช้ยามจำเป็นแล้ว เธอยังไปรับจ้างเลี้ยงวัว เลี้ยงควาย รวมไปถึงรับจ้างดูแลไก่ให้กับเจ้าของฟาร์มใหญ่ในตลาด และเก็บไข่ไก่ไปส่งที่ร้านด้วย อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่ป้าแพงนั้น กินข้าวกินปลากับนางบัวบานผู้เป็นแม่ ก่อนที่หญิงสาวจะขอตัวเข้านอน นางบัวบานจึงพูดกับพระแพงลูกสาวไปว่า ลูกหล่าเอ้ย เจ้าก็โตเป็นสาวแล้ว แม่อยากให้เจ้านั้นมีคู่ครอง แต่งงานสักทีนะลูกนะ เพราะว่าแม่นี้ก็อายุมากแล้ว ถ้าหากวันหนึ่งแม่เป็นอะไรไป ลูกก็จะได้มีคนดูแล บัวบานผู้เป็นแม่ พูดเพราะห่วงลูกสาวมาก กลัวว่าถ้าตนเป็นอะไรไปแล้ว ลูกจะไม่มีใครดูแล แม่จ๋า แม่อย่าพูดอย่างนั้นสิจ๊ะ แม่ต้องอยู่กับหนูไปนานๆสิ พระแพงโผล่เข้ากอดแม่ บัวบานลูบหัวลูกสาวเบาๆ ก่อนที่พระแพงนั้นจะขอตัวเข้านอนก่อน เนื่องจากเธอเหน็ดเหนื่อยจากการงานมาทั้งวันแล้ว พอรุ่งเช้า เสียงไก่ขันละงม พระแพงกับบัวบานก็ลุกขึ้นหุงหาอาหาร ตามที่มีใส่บาตรพระตามกำลังที่มี ก่อนที่เธอนั้นจะเตรียมตัวจัดหาอาหารเอาไว้ให้นางบัวบานก่อนจะออกไปทำงาน วันนี้เธอต้องไปให้อาหารไก่และเก็บไข่ แม่จ๋า หนูไปทำงานก่อนนะจ๊ะ แม่กินข้าวแล้วพักผ่อนนะจ๊ะ แม่ห้ามแอบทำงานนะ พระแพงกำชับบัวบานแม่ของเธอ เพราะว่าบัวบานนั้นถึงแม้จะอายุมากเจ็บออดๆแอดๆแต่เธอก็ไม่เคยทำตัวให้เป็นภาระของลูก จึงทำให้ลูกสาวอดเป็นห่วงไม่ได้ เธอจึงคอยกำชับด้วยความห่วงใย เมื่อเธอไม่อยู่บ้าน พระแพงพอมาถึงตลาด เธอก็รีบไปให้อาหารไก่และเก็บไข่ ด้วยความขยันหมั่นเพียรและอ่อนน้อมถ่อมตน เธอจึงเป็นที่รักของผู้ที่พบเห็น และมีแต่คนเอ็นดูและรักเธอ และในที่สุดพระแพงเธอก็ได้พบรักและชอบพอกับลูกสาวเฒ่าแก่ร้านขายปุ๋ยที่เธอนั้นมาช่วยทำงานและเก็บไข่ไก่ และเธอได้คบหาดูใจกันสักระยะ จนได้แต่งงานกันในที่สุด ทำให้บัวบานนั้นสบายใจที่ลูกสาวมีคนมาดูแลและอยู่เคียงข้าง และได้แต่งงานออกเรือนไป หลังจากแต่งงานได้ไม่ถึงเดือน ทางด้านฝ่ายชายค่อนข้างมีฐานะประหยัดกินประหยัดใช้ เรียกได้ว่ามีเงินแต่ไม่กล้าใช้ พระแพง เธอขอกลับมาอยู่ที่บ้านของตัวเองเหมือนเดิม เพราะเป็นห่วงบัวบาน ไม่กล้าทิ้งให้แม่อยู่คนเดียว ทำให้สามีของเธอนั้น ไม่ขัดถึงแม้จะผิดใจกับพ่อแม่ของตัวเอง แต่ก็มาอยู่กับพระแพง แต่พระแพงนั้นก็มาช่วยที่ร้าน และมาเก็บไข่ไก่ ให้อาหารไก่ในทุกๆวัน โดยที่แม่ของสามีไม่ต้องจ่ายค่าแรงเธอเลยสักบาทเดียว ถือว่าได้ลูกสะใภ้มาช่วยงาน ได้คนงานมาใช้ฟรีๆ ก็ถือว่าคุ้มเกินคุ้ม แถมค่าสินสอดก็แต่งเธอไม่ถึงหมื่น มิหนำซ้ำ พระแพงยังได้เก็บผักเก็บผลไม้จากบ้านมาฝากทุกวันด้วย แม่ผัวที่ชอบกินฟรี รวยแล้วยังโลภมาก อยากได้ของคนอื่น พอทั้งสองอยู่กินกันมาได้สักระยะหนึ่ง แม่ของพระแพงก็เกิดล้มป่วยขึ้นกระทันหัน ทำให้พระแพงไม่ค่อยได้มาช่วยงานที่ร้านขายปุ๋ย เธอมาให้อาหารไก่และเก็บไข่ไก่ไปขาย แล้วก็รีบกลับมาดูแม่ พอเธอไม่ได้ออกไปรับจ้างเหมือนเช่นเคย ไม่ได้รับงานเสริม รายได้ของเธอก็ลดน้อยถอยลง เธอจึงต้องนำเงินเก็บที่มีมาใช้จ่าย รวมถึงค่ายาค่าหมอของบัวบานด้วย ทำให้สามีของเธอเริ่มเบื่อหน่าย เพราะกลัวจะเป็นภาระ เพราะว่าแม่ผัวกับพ่อผัวของเธอนั้น คอยปั่นหัวลูกชายอยู่เสมอ ว่าสักวันหนึ่ง เธอจะต้องมาเอาสมบัติ และมารบกวนทางบ้านของตนอย่างแน่นอน มันจึงทำให้สามีของเธอนั้น ฟังคำยุยงจากแม่ จนวันหนึ่ง สามีของเธอบอกกับเธอว่า พี่จะกลับไปอยู่ที่บ้านช่วยพ่อช่วยแม่ดูแลร้าน เขาอ้างว่าพ่อแม่ของเขานั้นแก่แล้วทำงานไม่ไหว พระแพงจึงพูดขอร้องสามีไปว่า พี่จ๋า อดทนหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้แม่ฉันหายดีก่อน เดี๋ยวฉันจะกลับไปกับพี่นะ ช่วยฉันดูแลแม่ให้หายดีกว่านี้ก่อน ฉันจะไปช่วยที่ร้าน ไปดูแลพ่อกับแม่พี่ด้วยไงจ๊ะ สามีไม่ยอมฟัง อ้างว่ายังไงก็จะต้องกลับไป และเมื่อไม่มีผลประโยชน์ที่จะยื้อ เธอจึงไม่ห้ามปรามสามี และยังคงดูแลปฏิบัติบัวบานผู้เป็นแม่อย่างดี ถึงแม้ว่าตอนนี้นั้น เธอจะขัดสนมากสักเพียงใด และในทุกๆวัน เธอก็จะออกไปให้อาหารไก่ และเก็บไข่ให้แม่สามีไปขายที่ร้าน โดยไม่ได้รับค่าจ้างเลยแม้แต่บาทเดียว แม้แต่ไข่ไก่ เธอก็ไม่ได้เอามากิน ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะลำบากทุกข์ยากขนาดไหน อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่เธอมาให้อาหารแม่ไก่อยู่นั้น พ่อของสามีก็ได้เข้ามา ท่านสงสารและเห็นใจในความดี ความใสซื่อของพระแพง เห็นลูกสะใภ้จึงได้ให้แม่ไก่กับเธอมาหนึ่งตัว เพื่อเอาไว้ให้เธอเก็บไข่กิน พระแพงดีใจมาก ยกมือไหว้ขอบคุณพ่อสามี ก่อนจะรีบอุ้มไก่กลับมาที่บ้าน ทันทีที่เธอกลับมาถึงบ้าน เธอจึงรีบไปหาไม้ไผ่ เพื่อมาทำเล้าไก่ และหาน้ำ หาหญ้าหวาน และผักที่มีมาให้แม่ไก่กิน 2 เดือนต่อมา แม่ไก่ก็เริ่มออกไข่ พระแพงก็ได้นำผักและหญ้าหวานมาให้แม่ไก่ ให้แม่ไก่กินเสมอไม่เคยขาด อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่เธอให้อาหารแม่ไก่แล้ว ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ท้อแท้และสิ้นหวัง เธอจึงนั่งทรุดตัวลงที่ข้างเล้าไก่ อย่างคนไร้ซึ่งเรี่ยวแรงหมดหนทาง แถมสามียังทิ้งเธอไป ยามที่เธอนั้นกำลังลำบากขัดสน เธออดที่จะร้องไห้ออกมาไม่ได้ น้อยใจในวาสนาของตัวเอง ในขณะที่แม่ไก่กำลังจิกกินหญ้าหวานที่เธอนำมาให้นั้น ก่อนที่เธอจะเดินเข้าไป ในคอกเล้าไก่ แม่ไก่ก็ได้เดินเข้าไปในตะกร้า และไข่ออกมา เป็นทองคำสีเหลืองอลาม พระแพงที่เดินเข้ามาในเล้าไก่ เปิดประตูเข้ามาเพื่อจะเก็บไข่ เธอก็ต้องตกใจ ตาลุกวาว เมื่อมีไข่ไก่ใบเล็ก เปล่งประกาย สีเหลืองอลาม นี่คือทองคำ พระแพงหยิบไข่ทองคำขึ้นมาใส่ในตะกร้า แล้วพูดกับแม่ไก่ว่า แม่ไก่จ๋า เจ้าให้ไข่ทองคำแก่ข้าใช่ไหม ข้าขอบคุณเจ้ามากนะ ข้าจะนำทองคำใบนี้ไปขาย และจะนำเงินมาซื้อยาให้แม่ ซื้ออาหารมาให้เจ้ากับลูกๆนะ และหลังจากวันนั้น พระแพงก็ได้ไข่ทองคำไปขายที่ร้านเพชรพลอยในตลาด และได้นำเงินมาซื้อยา ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง และซื้ออาหารมาให้แม่ไก่ และลูกๆของแม่ไก่ จนเวลาผ่านไป ลูกเจี๊ยบก็เติบโตเป็นแม่พันธุ์ ส่วนแม่ไก่ก็ได้ออกไข่ทองคำทุกวันให้กับพระแพง พระแพงเก็บไข่ทองคำใบเล็กใส่ในตะกร้า ทำให้พระแพงมีไข่ทองคำไปขายที่ตลาด เธอจึงได้นำเงินมาใช้จ่ายและเก็บไว้ในยามจำเป็น ทำให้ชีวิตของพระแพงดีขึ้นตามลำดับ บัวบานแม่ของเธอพอได้กินยาที่ถูกขนาน และได้อาหารที่เพียงพอ จึงทำให้อาการของเธอนั้นดีขึ้นเรื่อยๆ และเรื่องราวที่เธอมีไข่ทองคำไปขายก็ดังไปทั่วตลาด ทำให้แม่สามีของเธอเกิดความอิจฉาอยากได้บ้าง สั่งให้ลูกชายกลับมาง้อขอคืนดี บัวบานที่ห่วงลูกสาวกลัวลูกสาวจะเป็นม่ายจึงขอให้ลูกสาวคืนดีกับสามี และมาอยู่บ้านด้วยกันเช่นเดิม และพออยู่ด้วยกันอีกครั้งสามีของเธอก็อยากรู้ว่าเธอนั้นไปเอาไข่ทองคำมาจากไหน พระแพงด้วยความรักและไว้ใจ จึงเล่าให้สามีฟัง ด้วยความโลภและเห็นแก่ได้ กลางดึกคืนนั้น สามีของพระแพงจึงได้ลงไปที่เล้าไก่ หวังจะจับแม่ไก่ไปให้แม่ของตน เขาเปิดประตูเล้าไก่เข้ามา มืออีกข้างถือไฟฉาย เขามองไปทั่ว เห็นแสงวับแวววาว กระทบกับแสงไฟ จึงคิดว่าเป็นไข่ทองคำ เขาจึงรีบเอื้อมมือไปคว้าเอา ทันใดนั้น งูเห่าจึงได้ฉกเข้าไปที่ต้นคอของเขาในทันที ชายหนุ่มล้มลงและสิ้นใจตายในที่สุดในเล้าไก่ ในเวลาต่อมาก่อนที่งูเห่าจะเลื้อยหายเข้าไปในป่า พอรุ่งเช้าพระแพงตื่นมาก็ไม่เห็นสามีนอนอยู่ข้างๆจึงออกตามหาแต่ก็ไม่พบ เธอเข้าใจว่าสามีของเธอนั้นกลับบ้านไปหาแม่ เธอจึงได้เข้าไปให้อาหารไก่ในเล้า ก่อนที่จะพบสามีของตนนั้นกลายเป็นศพไปเสียแล้ว เธอทำใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะเธอได้รู้ความจริงว่าสามีของเธอหวังจะมาเอาแม่ไก่ เพื่อเอากลับไปให้แม่ของตัวเองครอบครอง เพื่อจะได้ไข่ทองคำไว้ขาย หลังจากวันนั้น พระแพงก็ดูแลปฏิบัติแม่ของเธอ และยังคงให้อาหารแม่ไก่เช่นเดิม ทำให้แม่ไก่มีลูกเพิ่มมากขึ้นจนเต็มเล้าไก่ และหลายปีต่อมา พระแพงก็ได้แต่งงานใหม่กับลูกชายร้านเพชรพลอย ที่เธอนำไข่ทองคำนั้นไปขาย เพราะลูกชายร้านของเพชรพลอยหลงรักเธอมาตั้งแต่เธอยังไม่แต่งงาน และหลังจากนั้นพระแพงและเพชรลูกชายของร้านเพชรก็ได้แต่งงานและเพชรยังได้ให้สินสอดทองมั่นกับบัวบานแม่ของเธอ ทั้งสองช่วยกันดูแลท่าน และพระแพงก็ได้มาดูแลพ่อแม่ของเพชรราวกับว่าเป็นพ่อแม่ของตัวเอง และยังได้ดูแลช่วยค้าขายและดูแลบ้านเรือน ทั้งสองจึงได้ครองรักกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ส่วนแม่ไก่ ก็ได้แก่ตายตามกาลเวลา พระแพงจึงได้ทำศพฝังแม่ไก่และวางดอกไม้ไว้ และทั้งสองก็ครองรักและช่วยกันทำมาหากินอย่างสุจริตต่อไป ทำให้กิจการเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ จงพอใจในสิ่งที่ตนมี อย่าเบียดเบียนผู้ที่ด้อยกว่านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวของไก่วิเศษกับชาวนาผู้ยากจน ถ้าชื่นชอบช่วงไหนของเรื่อง อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ